คือเวทีแห่งนี้นะครับ เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์นะครับ ให้ศิลปินได้ขึ้นมาเหยียบ ขึ้นมาทำการแสดงนะครับ ไฟส่องหน้า เวทียิ่งใหญ่นะครับ ทุกอย่างส่งศิลปิน เปรียบเสมือนว่าเวทีแห่งนี้เป็นครูของเฮานะครับ วันนี้กะสิพาศิลปินทุกคนนะครับ เพิ่มเติมหน่อยหนึ่งเป็นการไหว้ครู คือจั่งเฮาเคยไหว้อยู่โรงเรียนนี่ล่ะ ครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ผู้ใดถุยน้ำลายใส่เวที ถุยน้ำลายบนเวทีนะครับ ความเจริญก็จะบ่มีนะครับ วันนี้ขอความร่วมมือกับทุกคนนะครับ หากผู้ใดสิถุยน้ำลายก็ลงไปถุยข้างล่างนะครับ ถือว่าบนเวทีแห่งนี้คือหม่องที่เฮาบูชา คือหม่องทำมาหากินของเฮา เหมือนที่บอสนุกได้เว้าตั้งแต่แรกนะครับ วันนี้เดี๋ยวสิให้พี่จงอางเป็นต้นเสียงนะครับ ต้นฉบับนะครับ นกกระส่งไปให้แล้วในกลุ่มของแดนเซอร์ แล้วก็อยู่ในกลุ่มของศิลปินนะครับ เป็นบทไหว้ครูที่เฮาเคยไหว้อยู่โรงเรียนนะครับ
ปาจิราจริยา โหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนบน้อมสการ บูรพาคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชเวทิตา อีกวิริยะพา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ
ปัญญาวุติ เรเตเต ทินโน วะเท นะมามิหัง
สาธุเด้อขอให้ทีมงานหมอลำเสียงวิหคทุกชีวิตนะคะพบเจอตั้งแต่สิ่งดีๆมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทำมาหากินเดินทางตลอดปลอดภัย เดินทางไปแสดงที่ไหนก็ขอให้มีแต่คนรักคนชอบ
เอาบัดนี้ให้ทุกคน
คนนิยมสมพรสิบบ้านสาหาบ้านลือเดินทางตลอดปลอดภัยไร้สิ่งขัดขวางใดๆทั้งปวง
นะครับ เอา เทียน ผู้ละคู่ไปจุดนะครับจุดได้นะครับอยู่เทิงเวที จุดข้างล่างจุดใดก็ได้ครับแล้วก็ธูปไปปักจุดแล้วก็จุดไหว้เองแล้วก็ไปปักนำต้นไม้ต้นหยังเอาเพราะว่าหม้องนี้เราเป็น พื้นปูนแล้ว นะครับ เอาธูปเอาเทียนคู่หนึ่งเอาเทียนอยู่ขันห้า แล้วก็เอาดอกไม้วางไว้ นำ ข้างเวทีนำเทิงเวทีวางบูชาเอง โหล อันเอา ดอกไม้กับเทียนเด้อที่เหลือเอามาใส่ถุงร่วมกันนี่เด้อ เอาจุดก่อนไปจุดไผจุดมันจุดบูชาก่อนแล้วเอาส่วนที่เหลือมา จ้าไปดูแลเอาเด้อ
พี่อ้อนสวัสดีค่ะ เอาขอให้ปังๆนะคะฤดูกาลนี้ เอาพี่โบไปใส่ สวัสดีค่ะพี่โบ ฤดูกาลนี้ขอให้ปังๆนะคะคิดสิ่งใดให้ได้ดังใจปรารถนาทุกๆประการ
ค่ะแม่ไฝให้พรค่ะพี่น้องค่ะ
น้องเจนนี่ก็เหมือนกันนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกจ้า <laughs> เอาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้แม่ไฝขอลาไปก่อนค่ะนี่คือบรรยากาศเมื่อไหวเวทีค่ะพี่น้องไหวขอขมานะคะเวทีก่อนเฮาจะขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนไปทำการแสดงไปทำ มาหากินบนเวทีแห่งนี้เป็นเวทีอันศักดิ์สิทธิ์เวทีที่จะนำพาพวกเราเจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยรวยตลอดไปนะคะขอกำลังใจคนละหนึ่งคอมเมนต์เด้อพี่น้อง
เทียนคู่หนึ่งธูปเก้าดอกจุดทั้งเบิดเลยเก้าดอกเด้อบ่แม่นจุดเทียนสองดอกเด้อล่ะ